สวัสดีครับมื้อนี้มาเฮ็ดอ่อมหมู
นั่นครับ
อาหารรอบดึกครับ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
จะได้พักพักเหี่ยวหมดนะ
ที่กิน
ที่กินใส่ภาษีเรา
โอ้เที่ยว
ตามครอบครัวก็ยังมี บดนั่นนะ ตามได้มันจาม
อันนี้แผนกตำมือครับ เจ็บแล้ว
เหลื่อมกล้องเหลื่อมแสง
ไอ้ฤาษีพุทธยาด้วยเนี่ย
มันสีบดยา
ไอ้ฤาษีพุทธยาครับ
ก็ กันมาตำมันมันสียามนะ บดเอา
มันบ่แม่นหมุนมันต้องโยนโอ้ย
ที่เป็นโยน
อุ้ย
เจ็บตา
มันเป็นอะไรกันนะใส่แห้งนะมันเป็นอะไรมันสิ
เจ็บ
จะบอกให้ตายบ่
เจ็บตา
ฮะ
กล้องเหลื่อมแสง
วิธีการเฮ็ดครับเป็นตะ ถ้าเป็นชิ้นๆในหมูแข็งกันนะ
นั่นมันต้องผิด กินกับปาดง่าย
ชมวิธีการครับ อ่อมหมู
ง่ายถ้าคุณ
บ้านๆครับ
ไปตัดเลย ง่ายบ่
ได้ อันนี้ นี่ไง มันบ่ได้กันเอ๊ะเออ บ่ต้องไป เนี่ยเขาเฮ็ดซ้ำเนี่ย ต้องมาจีใจเนาะ
จะใส่แกงขี้แล้วจ้ะ
แจ้งขี้ก็ว่าหล่น กระปุกอะกระปุกอะกระปุกอะ ทำเขาเบิ่งกระปุกได้ใส่นั่นนั่นงุ้มตะหมอบอยู่นั่นฟ้าน้ำเงินนั่นน่ะ
อันยัง
นั่นน่ะงุ้มอยู่นั่นน่ะ
มันมีน้ำตาล
น้ำตาลจะได้งุ้ม
มันมีน้ำตาลคุย เบิ่งให้มันหมดอันนี้ ไปไป
เดี๋ยวมันแหลกจังได๋งูไอ้ แค่คุยไปคุยมาคือกัน มันเข้าไปได้จังไดกูก็บ่ฮู้ใต้สาก
ก็ต้องไปตำเลยเนาะ
อืม
ตำบนนั่งจามอีก
อืมเห็นมั้ย
มันไปบุญมา
ฤาษีบดยาเนี่ยน่ะ ครับมาเบิ้งเบิ้งฤาษีบดยาครับ เนี่ย
ตำกับครัว
นี่ ฤาษีบดยาครับ
เบิ้งนี่เห็นว่านี่เบิ้ง ดีก็ตำเห็นว่านี่ละเอียดยิบอันนี้เขาเจ้าว่า ถ้าดีดีเฮ็ดจังเจียนว่านี่เขาไม่
ฤาษีบดยาครับ
ได้ออกกำลังนำ สายเอวนำก็ได้ อืมเรียบร้อยอืม อืม นี่ยังอยู่ในหันน่ะ เบิ้งแน่น่ะโอ้ย โยนอย่างเดียวเลย อืม
ชมวิธีต่อครับวิธี เฮ็ด
โอ้ ดีบ่ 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 มึงบ่ดีบางทีมึงจะปากแตกอะ
ถ้ามีตอบได้เนาะเพิ่นก็ได้ อันบดบดไปกันเร่งใส่แต่
บ่เถียง ภาษาชับนี่
มีการลอยอยากตำอยู่เลยคิดค่อยเลย
มันเด่นตำมันน่ะโยนไปโยนมา แล้วแต่ถนัดหมุนมั้งคันมันคันมันคันหมุนแล้วมันดังก็ได้
เออกันจังซี่เกี่ยวเลยเนี่ย
แน่ ตำมันก็จวกจวกจวกอยู่หันตัว ก็ต้องเนกเนกมันเมื่อย
น้ำตาลเบิดยัง
ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว
เฮ็ดไปนั่นมาก๋วยเตี๋ยวเด้เนาะ
มีน้ำซุปอยู่ดิ
น้ำซุปขางัวน่ะ
นี่ดิถุงน้ำซุปนี่ พี่เราซื้อมา
เด้
นี่ไอ้ที่ฟ้าๆนี่ฟ้าไทย
ก็ได้ต่อไฟมานี่เว้ย ย่ำแรงผ้า โยนเลื่อยขาเก้าอี้ มองนั่งช่วยเราห่มคามผม เลื่อยงาขามันตกลง คนไปอยู่หมองไหนเป็นไปหมองหันแหละ
เนี่ย
คันว่า มันยุ่งก็ เอา
เอา
สูบยากันยุ่งเปิดไฟใต้ห่มขามมันก็
เอาพริกแห้งเบิดหรอ เอาพริกแห้งมันนั่นเห็นเด็ดก็หลายไปทางไหน
จักเด้อ
นี่คือโยนเด็ดเลย นี่ เสียแล้ว หยุดทีแล้ว
ยังถ่ายทอดอยู่บ่นี่
ตายอยู่นะ
ถ่ายหยังถ่ายบ่มีคนมีแต่เนื้อกับผัก
เอาวิธีถ้าวิธีการเฮ็ดเด้
นี่เลย
เปล่าอะไร
ก๋วยเตี๋ยวใช้บีบ่
กระทะกระท้อคำคำไปเขาก็จะหัวจะเฮ็ดจังไงจ้ะเบิ่นเบิดเดิมๆบ้านๆครับเบิ่นเบิด
อืม
นะครับเนี่ยแข็งครับ วัตถุกระเตี้ยน้ำเดือดพุดๆไปเลย
เฮ้ย เนื้อแข็ง เฮ้ยฮะ เนี่ยเป็นต้นเนี่ยว่ามันเป็นดุนนี่แม่มึง นี่ ไอ้นึงก็อ้อมหมูไอ้นึงก็จะกินก๋วยเตี๋ยวโอ้ยกู อืม บ้านนี้กูจะตำหุ่งได้บ้าน
ประกอบกันแยกกันดูดิ
เออนี่มึงหุ่งสองหน่วยนี่นี่ตำหุ่งเลยมึงเฮ็ดไปเลยมึงกินก๋วยเตี๋ยว
นี่ย่ำมาให้แล้วเนี่ย
อืม
ย่ำมาท่านเลี้ยวเปล่า
มาเดี๋ยว ลูกผาก่อน
คุณซื้อไปคุณ
กระเพากระเทียม เทียม
จะไปยืนเฮ็ดหยังมันจางใส่
เอ้ย
นั่งลงเตียงไปไปกดหยังแห้งเลย
มันมันคือว่าบ่ได้ฟ้าว
แกแกอยากเปล่าแกอยาก
อยากนั่ง
อยากนั่งซื้อนั่งเบิ่งผมหู
คือว่าหมูที่ที่ว่าที่ได้ใส่มันพอแล้วทีนี้ก็เฮ็ดไว้จำลอง
เอาตามมาเทียมตามเพื่อนเอา
แบบนี้นะอยู่
เวลายังสามมิตรหนึ่งเอา
มีแถมอีก
เทียมเนี่ย นั่นมันโจมลงมาข้างล่างกับสั้นเก้าสั้นยืนอีก
บ่เข้าใจว่ะ
แต่โจมมันนี่กับเอาหูดัง เอาขึ้นมาขึ้น ตั้งเนาะ ยากเว้ย ปีเวทโยนโยนโยนยิง เป็นบ่มีความอดทนนะ คุณน่ะทางเตาคุณน่ะ
โอ้ย มันมันมีเกือบอันเดียวนะ
น่าจะพร้อมเลยนั่ง เขาห้าง งาม นั่น เออไม่ได้จะไปจานใส่คุกอีก
โอ้ยเท่าถ้ากูจะเฮ็ดดอก
แค่เข้า เศร้าดีเลย นั่งลงน้ำหมด ยาก
โอ้มันนี่ปูอยู่มันเนี่ย
โอ้ยล่ะมันมีหม่องซื้อเกือบบ่
มีอยู่ มั้ง
โอ้ย มาปะนะ
มั้ง
เขาว่าได้กด กดอย่าง
เกือบมันนั่น แบบบ่แม่นแบบนี้ อันนี้คือว่า
เลยเลยนะ
ทำงานเรา เลิกงานสิใส่อันไม่อันนี้มัน สิคันบ้าง
ที่หมุนนะ เอามันจ้าโฉบแล้วคุณเออ นั่นแหละมัน กดโอ้กดกดนี่ เออมันลงไปมันกอดกอดเอง
เอาทำแหมเขาคนคอยดูอยู่เนี่ย
ทำยังมันท่านเดียวอยู่
เงินมาอีก
สวัสดี เอฟ ซี ท่านนะ สวัสดีครับผม ช่างกันครับบ้านตะแบก
เบรกเลย
ชื่อกันครับชูจอดกัน โอ้แสดงว่าจะเกิดเดือนตุลากันยาจ้ะ
บ่
เอาก็ชื่อกันนะชูจอดกัน
บอกไม่ว่าเดี๋ยวเอา
หรือว่าจังไหน
จักบูกันแม่ตั้งให้พ่อตั้งให้
จะเกิดเดือนไหนกันนะ
เออค่อยๆเฮ็ดไปหันห้าเสียวเขาว่า
เอาดูกัน
อืม
จะเกิดเดือนไหนกันนะ
เดือนกุมภา
เฮ็ดห้าแถวให้เฮ็ดทำนี่
นึกว่าเดือนกันยาเดี๋ยวว่าซื้อกัน
เดือนกุมภาวันแห่งความ
เออ
เกือบฮอด
หมายความว่า
วาเลนไทน์นะ
ปากกายิ้วเห็นปะ
วันที่เก้านะ แม่นบ่
ยัง
วันที่เก้าแม่นบ่
เอาห้ายัง แม่น
สิบสอง สิบสาม
อืม
ลูกยาเหลือจักอัน
เกิดวันที่สิบสาม
เอาขอตำนี่กูจะตำพริก
อย่าเบิดแล้ว
เอาก็ตามอยู่ดีนะจะให้เข้าตามทำไม
ซื้อมาเลย
บักพริกบักพริกเออเอาตำเลย
เอาไว้เร็ว
บอกมือนี้บ่ได้กินเลยแต่ว่าไปซื้อมาลดเพราะว่าอยากลองมึงว่า กำลังใจ มันที่ว่าถ้าบ่กินยามันสิเศร้าเองบ่
กินขนมนะก็
เหลือจักเม็ดนี่ดี
รถออก
มันเหลือแต่ว่าซื้อมาลด ตังก็เหลือเท่านี้
ขนมเหมียม ก็ต้องเป็นมือเสาเพราะว่ามันผิด โอ้
เอาจะถูกเขาไปถึงได้ยังไง
เขาเขาเขาแก้บ่น้ำผู้ใดถือว่าคนนั้นถือตาเขาแก้ได้นน
บื้อ
เนาะ
กระตุ้นตัว
บ่น้ำหมาก็ถือใจหมาแล้วว่ากัน
เอาอีหลีเด้ ทำใดทำหนึ่งเราเข้ามาแล้วก็ถามผู้ใดเด้
โอเคเลย
อันนี้เราคือถามผม เอาอีหลีเด้
เอา
ก็ทา ทาบักพริกก่อน
มึงว่ามันเป็นย้อนหยังอ่ะ
ถึกตาเราคือว่าอหย่างหรือว่าเราก็มีคนถามอยู่
ก็ก็นั่นแหละ เออมันเป็นย้อนหยังอ่ะ
อืม
บัดคนบางคนอยู่นี่เขาก็อยู่จนว่าเราเขายังเขาบอกเขา
โอ้ยมึงกี่ว่าก็ว่าโลดมันต้องอ้อมดอก
เขาก็บ่ถาม
เออนี่มาทำหาหยัง โอ้น่ะ
เอาอีดีๆบ่ได้ย่องอยู่ของนี่
โอ้น่ะปากเบี้ยวไส้โยนกับขวละกู
จ่อเข้าไปเพิ่นอยากนั่งอยู่ซื่อ เมื่อยเพิ่น
บ่ได้ สิมานั่งอยู่ซื่อจังได๋
ผู้อื่นก็ก็บ่ จะเต้ากัน
เออถือว่า ตอนนี้ ถือว่าเป็นทหารทั้งเบิดเลยมึงไอ้ถ้าศัตรูมาไฟไหนนี่
โอ้ยตามมือมาท่านเลี้ยวอยู่ ขาดซึกมาแล้ว
โอ้ยเจ้าแหลกทำไหนอีกลูกพี่
มันต้องซอยกันเด้ มันต้องซอยกันต้องกระตือรือร้นหรือว่าโอ้ยมายืนเบิ่งเขาที่ไปหม่องใดก็ยืนแต่เบิ่งแต่เบิ่งเขาก็ว่ากูมืดมือเออโอ้ยเนาะ
นอนแล้ว แข็งเลยเพิ่นแข็งแรงนะ
บอกแต่ว่ามันได้งานอยู่มันน่ะ
ได้
อะไรยัง
มันเป็นยังสิบ่ได้ได้บ่ได้อีหมู่เบิดแหละ
เออยิ้มปุยเลยป่ะพ่อนะ
เออ
จะจ่ออะไรอยู่ห่างๆกันไอ้จังดิ ออกกำลังกายไปนั่ง
ให้มันได้งานซะก่อนเดี๋ยวเงินมันก็ได้เอง
ถอดมานำในยุนะ <laughs> ถอดตะเลือดยิงเสีย <laughs> มีการถอดตะเลือดยิงเสีย
จะไปใส่ขึ้นดิ
เมื่อไงเอ้ยเอ้ยมือ
มีการไปใส่ขึ้นดิ
มือใดวะ
อะไร
มือว่านสิ
อะไร
มือว่านนี่เทิงรับตาเทิงย่างยังกูกันมันคืออดทนได้คักแต่มันคือไปได้คักแต่กูว่า
นั่นนี่ตาแล้ว
แปลว่ายืนมาอยู่แล้วนะกล้วยยังบืนย่านลูกพี่ให้โอ้
ต้องพริกว่ามีอะไรหรือพี่
โอ้ย
พริกแห้งพริกหยัง
เอ้าเอ้า
มามามาพี่ก้อนมาซื้อบอกพริกก้อน
บอกนั่นละเงินอยู่หันละบอกมันถือพริกมาให้ ไปหาร้อยแล้วได้ไข่แผงหนึ่งอ่ะถือพริกมาแน่นอนน่ะ
เอานะ
เอายังมึงเอายังอีกวะน่ะ
เอายังอีกบ่
เอาผักบุ้ง
เออ
ครับ
ผักบุ้ง
แม่น
ผักบุ้งให้กูเก็บให้วะ
ที่เลยมางานก่อน
มันมันมันน้ำมันบ่ขึ้นมันทำให้แพงก่อน
ลาไปซื้อไอ้ ผักบุ้ง กับพริกมาเนี่ย พริกสดดิ
พริก แม่งครับ
พริกกับผักบุ้งเด้อ
พริกสดพริกสด
พริกสดกับผักบุ้งเด้อ
บ่พี่แดง
พริกสีแดงแต่ว่าบ่แห้ง
กับผักบุ้ง เด้อ
มีสีบดยา
มือ นี่ครับช่างกัน โอ้เฮ็ดกับข้าวเก่งมื้อนี้พอได้เมียแล้วละมั้งเนี่ย
บ่เอาดอกเมียกูขี้ข้านเฮ็ดให้แม่กิน
<laughs>
โอ้ย
ดังไฟก็บ่ติดบัดเนี่ยโอ้
โอ้บัดนี้จังไหน
ถึงถึง
ที่ไม่แล้วเนี่ย
ถึงคันใดเมียไปกูก็เป็นผัวหน้าโง่ล่ะ
อืม
เฮ็ดอยู่บ่เศร้าอยู่
แม่งเออ เฮ็ดอยู่บ่เจ้าอิหยังก็เมียเฮ็ดบ่เป็นมีแต่เฮ็ดให้เมียกิน
เออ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 
ตกลงแล้ว ตกลงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไหวเหรอวะ
ดีตัวบ่ได้ป้อนมันอีกอ่ะเมีย
แม่นอยู่
แม่ม เท่าเท่าเท่ากูบอกว่า
ถ้าอันนี้มาเบิ่งนี่เราจะบ่เครียดติเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
ก็ คัน คันคิดว่าเป็นเมียมันก็เครียดแหล้วคิดว่าบ่เป็นเมียก็บ่เครียด การปฏิบัติตัวมันปฏิบัติตัว
แล้วยังครับเสี่ย ฮะ
โอ้ย
มีตายเยิบแล้ว
เป็นจะได้ครับเพิ่นน่ะ
<coughs>
ที่ข้าวอยู่มันเป็นจังได
เป็นหยังคือต้องเฮ็ดใจจังซั่นคือว่าเอาตีนลงทำโลดยันโลด หืม บ่ต้องบ่โอ้ยมันเป็นหยังก็ต้องเปลี่ยนมือดูแต่
อันปวดแขนเนาะพี่มนต์นะ
เออคอยเฮ็ดอยู่จังซั่นล่ะเฮ็ดเนี่ยเนี่ย
พ่อพ่อได้ออมแล้วตัวนั้น
อันนั้นเฮ็ดไว้
อันมื้อนี้ก็ที่เหลือนะเฮ็ดไว้
เดี๋ยวใส่ตำหุ้งจังหน่อย
ตายก็เอาไปใกล้ๆเนี่ยมันมันเหลื่อม
ตำใส่กับขวด
อันนี้ครับ
มันเหลี่ยมตา
ฝากฝากถึงแม่นะแจ้แม่เจ้าเบิ่ง
เหลื่อมแสงกล้อง แม่เฮาบ่รู้มีโทรศัพท์เหรอ
เอาเพื่อลูกหลานเปิดให้เบิ่งหน่อยคิดฮอดแม่เด้อบอกความคิดถึงให้แม่แหน่เร็ว เอาแค่ลูกหลานเปิดเบิ่งอ่ะ
ปีกไฟจำกัด
นั่นแหละผมจะลงว่า โมดปีกฝายเขาจะได้
อืม
เขาพิมพ์หาบ้านปีกฝายเขาจะได้ฮู้ว่าเจ้าตัวนะเอาว่าฝากความคิดถึงถึงแม่นะ
อืมอืม
เอาเริ่ม
เอาฝากความถึงถึงแม่แน่แม่อยู่กินจั่งใด
แม่จ๋า
เออเป็นจังได
แม่จ๋า
หาลูกนี่
แม่จ๋าแม่แม่
เอาเว้าอีก
ไหลไปทางไหนดอกตัวนี้
แม่อยู่กินจังได <laughs> ถามจังซี่เราจะฮู้
ขาดแคลน
บอก คิดฮอดแม่อิหยังก็บอกไปเถอะเนาะ
เขาบ่ทันได้เกี่ยวบ่
อ่าเว้าอีกว่า
ทั้งโควิด ทั้งโควิดทั้งฝน
มันมันโควิดทั้งฝนน้ำพายุก็หลายลูก ทั้งหีเหี่ยวนมเหี่ยวยังอ่ะพายุเยอะแยะเลยมึงไอ้กูจนจะกระเป๋าเหี่ยวหมดหรอก
เว้าอีกโอ้ยคิดฮอดแม่ยังบอกไปทั่วเนาะ
งานเพิ่นหลายอยู่บ่ได้กลับบ้านดอก
อืม
บ่มีไผช่วย
มันบ่แม่น เงินบ่ทันมี
<laughs> เงินเพิ่นหลายงานเพิ่นหลายอยู่มันก็หลายตลอดแหล้วเนาะ
เป็นไรลูกพี่ให้มือละยี่สิบหนึ่ง
<laughs>
เห็นว่าได้
เออ พ่อได้กินเอ็มลอยพ่อได้เป๊กว่าซั่น
บดพอละเอียดแล้วหรอมั้ง โอ้ยพระจันทร์สวย พูดนะ อิหยังอีก บดเข้าไปบดเข้าไปบดเข้าไป
เนี่ย เร็วๆนี่สิตำหุ่งเนี่ย
ใส่กับขวด
<laughs>
สิเอาครกนั่นน่ะ
เร็วๆรีบบดรีบบด
อันนี้บักหุ่ง พัน ไอ้ พันเตี้ย
ครับ
นี่ นี่ มาจากว่าปี บักหุ่งตรงมาได้นี่ตรงตรงไอ้เคอรี่มาได้นี่
ว่าปีปทุม
เอา
ใส่ปลาแดกบ่ออมอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
เราใส่คือเป็นออมสิ
คือ คืออยู่ ก๋วยเตี๋ยวดิใส่ปลาแดกบ่ก๋วยเตี๋ยว เอาใส่ตัวแต่เธอยังใส่ไข่กับปลาแดก
โอ้ยลืมปิดฝา เดี๋ยวละฝา
ว่ามันเดือดแล้วบอกบอกนะ
เดี๋ยวอะไร
นี่ค่ายแล้ว
ฝาเลยนะ
ค่ายอยู่ข้างล่างคุณ
โอ้ย
อุ้ย
ไหนล่ะอยู่ตรงไหน นี่หม้อก๋วยเตี๋ยวเดือดแล้ว รอสักครู่ไม่นานเกินรอ
อยู่กันสามสี่คนเฮ็ดกินคนละอย่าง
ครับ พี่โมดกินปลาแดกดิบนะครับเด้อเฮ็ดสุกว่าเป็น นะพี่โมดเนาะ ครับอีกแล้ว
ดีแล้วว่ามวนน่ะดีแล้ว
กินได้กินเพื่ออยู่ไม่อยู่เพื่อกิน
ครับผมน้ำแม่ครับผม
อะไรนะครับ
ไว้บีกนะ
เมื่อกี้พูดอะไรนะครับ
มันพากินหยังก็กินได้กินเพื่ออยู่ไม่อยู่เพื่อกิน
มี <laughs> คำคมเท่าไหร่คำคมเท่าไหร่
เออว่าได้ซิดอย่างเดียว
<laughs>
กินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อกิน
ใส่ใส่ออมจังน้อยก็ได้ใส่บ่ จังน้อยนึง
แต่จังน้อยนึงก็ดีนะ
เออ เออพอ
ใส่อีกจักหน่อย
ปัดมันที่ใด
บ่นี่ได้ครบนึงอีกดิ
เนาะ เอาใส่บักหุ่งพร้อมครับ
ใส่น้อยนึงใส่แน่ละน้อยน้อยน่ะ
ใส่น้อยหนึ่งอีกน้อยนึงพอ้ดี
โอ ยเดี๋ยวกูจะบ่อิ่มมื้อนี้ไหม
มันมักบอกฮู
อือเอาละ
เอามึงเอาเนี่ยใส่ออมอ่ะ
บ่จะบ้าจะเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวนี่ บักฮุ้งนี่เป็นไอ้นั่น <laughs> ใส่หมดแล้วพี่
บ่
มีแต่
ทำนี่นะ
โอ้ย
นะครับ
เออทำใช่ไหมล่ะ
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนี่ใส่บักปัดหุ้งใส่นี่สุดยอดเลย
อะไร
อ่อมใส่บักหุ่งอร่อยอร่อยครับบักหุ่งมันจะเกิดรสหวานขึ้นมาบ่ต้องใส่น้ำตาลยาก
โอ้ยอยู่นี่เขากินน้ำตาล
บักฮุงมันมึงมันหวานคือบ่เอาน่ะบักฮุงไปลงน้ำตาล
เพราะว่าบักบักหุ่งบักหุ่งสุกบักหุ่งเหิมมันจะหวานครับ
ต้องรอให้มันสุกก่อน
บ่ต้องรอครับเอาเหิมๆนะพอดีครับ คือว่าลุงรสบดหน่อย
โอ้ มันเป็นฉากไปซื้อกูไปเฮ็ดมื้อ พุ่นละมันจังสิได้กูบ่เฮ็ดให้มันได้มื้อนี้
มื้อนี้เราคุมเบิดมื้อแต่เช้าพู้นแต่ผมไปเบิกน้ำมัน
บ่ซั่นมันไล่ราคาตัว เข้าใจบ่
ครับ
เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ลีลาเด้แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดให้มันเกิดคุณค่ามึงจำได้บ่ สอนไว้ เพราะว่า คันที่ว่าเฮาสิเห็นผู้อื่นดีกว่าตัวเจ้าของ มึงก็ คิดเอา คันที่ว่าบ่ฮักคนอื่นมึงก็คิดเอาคันบ่ฮักคนอื่นคนอื่นก็บ่ฮักเฮา คันสิเฮ็ดเห็นแก่ตัวคนอื่นก็ชังเฮา ที่นี่เฮ็ดให้มันพอดีกลางๆว่า ให้มันมีคุณค่าให้มันเกิดคุณค่าโอ้ยเอาขึ้นอีกจังหน่อยก่อน
โอ้เอาหลายแท้
โอ้ย
ผู้เดียวหนึ่งกินหลายแท้
มึงสิสั่งบ่โอ้ย กูก็เป็นผู้ฝันมึงหยุมเอาซื่อๆมึงก็นี่ก็โอ้ย
นะครับ อ่อมกับตำบักหุ่งตำบักหุ่งได้หลายบ่ครับกินคนเดียว
มันพอไป
บ่ละเอียดปานใดครับ
เนี่ยนั่นละใส่ไปโยนเข้าไปโยนเข้าไปโยนเข้าไปเดี๋ยวจะไปเปิดมวยเจ็ดสีกันมัน เบิ่งมวยไปนำ
ใส่เกลือฮะ
ตำพริกเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะใส่เกี๊ยวครับ นี่ใส่เกี๊ยวลงไปครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลมันมีแต่ผักกะหล่ำ
นู่
เอากะหล่ำมาก็ได้
กำลังเอามา
ผักกะหล่ำมันก็ได้กินกับตำหุ่งได้น้ำดีมาก ผักกะหล่ำมันเนี่ยแดงบ่
โอ้ เขาบีเบิร์ดแล้วดิ
เอออยู่ในโลตัสเซเว่นอีเลเว่นนี่ยังก็ได้วะ
โอเคจ้า
อ่าเอากะหล่ำมานำ ใส่ใบย่อก็ได้ตัว
อ้าว อันเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวใส่บักเขือครับ เดี๋ยวเก็บผักบุ้งแถวนี้ก่อนครับเพื่อจะมีเศษเหลือ
เฮ็ดยังอีกอ่ะ
เก็บผักบุ้ง ผสมกับ
เล่มเบิ่ง
เพื่อที่
ทางนี้บ่มีฉุมแล้วพุ่นไปพุ่น เอาไปไปไต่เอาพุ่น ทางอูทางพุ่น
มันใบแก่ครับมันบ่ค่อยดีปานใด
ใบแก่ตัวมันจะค่อย บ่อ่อน เออทับถากูว่าจะมาเอาไม้จกหูมายุ้มขนมบับปะนะกัน เออนะ โอ้ตายตายตาย
อืมหอมหัวหน่อยเขาบ่ใส่ครับใส่หอมหัวใหญ่อย่างเดียว
นั่งปอกกันยังเสียเวลา
เสียเวลาครับ
นี่มีคนคิดถึงแม่เลยครับฝากคนคิดถึงแม่เลยครับเนี่ย เพชรแท้ ใช่ป่ะ
เก็บผักบุ้งลงครับ
ดนตรี
ผมก็เสียว
ดนตรีหมอนี่มวนว่ะ
เก็บผักบุ้งครับ <coughs> เก็บพอกินครับ เก็บได้มืด <coughs> นี่ครับ ครับ คลิปนี้ฝากไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ